สวัสดีคนดูนะครับ ก็วันนี้มารีวิวเซิร์ฟของผมมาพร้อมกับเพลงนะครับ ซูมไม่ได้ลงอ่ะโทษ นี่ก็เป็น resource pack ที่ผมทำเองนะ resource pack ผม resource pack นะครับ
ขอตอกแน่ได้
ไม่มีลิขสิทธิ์นะเพลงนี้
ตอกบ่พอสิมัดกลา เลยต้องขอต่อแก้วตา ตอกมัดกล้ายังบ่พอ
นะครับ
ขอได้บ่
นะครับ อันนี้เป็น
ขอได้บ่
ไม่ได้ฟาร์มฟาร์มเลยอันนี้ก็เป็น G Capital นะครับ
ขอ ตอกได้บ่
ก็
Mix by ดีเจก้านอนสต๊อปมิก
เพลงอาจจะแบบมันๆหน่อยนะวันนี้ มันมันก็เสียงผมอีก มันเป็นเพลงแดนที่ผมคัดมา เช็คเพลงก่อน แล้วคนดูก็ มาเล่นๆนะวันนี้ นะครับ
วานกล้าเอาไว้ตั้งหลายทง บอกตรงๆว่ามีแนวมัดกล้า กล้าก็เขียวขึ้นเต็มท้องนาสิแก้ปัญหาจังใด ตอกผู้ใดว่างอยู่ใต้เฮือนน้อง อายแอบส่องอยู่หลายที ขอสกอนขอต่อคนดีให้พี่ขอตอก ตอกตอก ตอกได้บ่ ขอตอกได้บ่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 ขอตอกได้บ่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 ขอตอกได้บ่ ขอตอกได้บ่ ลาเอ้ยคำเอ้ยนางเอ้ยลาเอ้ยคำเอ้ยนาง
เริ่มจะพูดแล้วว่าคนดูน่าทำ
เอ้ย
ฟาร์มครับ
เอ้ยสิได้บ่ ให้ตอกแน่ให้ตอกแน่ได้บ่นอ ตอกที่จักไปกับบ่พอตอบแน่ได้บ่
แค่แปลงเดียวพอนะครับ
พออีหลี ขอตอกได้บ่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 ขอตอกได้บ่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 ขอตอกได้บ่ ตอกไอ้บ่พอมันกา
แปลงเดียวพอ นะคนดู ดูซิดิฟอร์จูนเอ็กนั่นเอง
คำเอ้ยนางเอ้ย ลาเอ้ยคำเอ้ยนางเอ้ยน้อง สาวเอ้ยตอกเอ้ยสิได้บ่ ให้ตอกแน่ให้ตอก
ก็ซีผมโคตรเยอะเลยอะ
ตอกที่จักไว้กับบ่พอตอบแน่ได้บ่ ตอกไอ้บ่พออีหลี ขอตอกได้บ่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 ขอตอกได้บ่
ช่างมาดู
ตอกได้บ่ตอกได้บ่ขอตอกได้บ่ ตอกไอ้บ่พอมัดกา
ตอนนี้คลิปประมาณนี้นะก็ไม่อยากอัดเยอะ ประมาณนี้ครับผม ก็ของก็เยอะประมาณนี้ครับ
กายดีเจก้านอนสต็อป
บ๊ายบายครับมาดู